หนูไม่คิดว่าหนูจะอาหารเป็นพิษ มีวูบจริงๆแบบวูบไปเลยแล้วก็แบบกลัวว่าทุกคนจะตกใจก็เลยแบบรีบวูบแล้วก็รีบไปซ่อนด้านหลังเออน้ำหูน้ำตาไหลค่ะนั่งดมยาดมแบบอือหนูรู้สึกว่าเหมือนหนูจะตายเหมือนหนูแบบคือหนูเห็นแฟนคลับนะคะแต่มันเป็นภาพเบลอค่ะ <laughs> เอาได้ตามเลยตามเลยเธอเป็นใครนะ
เป็นซันรยอกค่ะ
ซันซันยอกใช่ไหมชื่อซันยอกปะพี่มาอยู่หอถาวรดีไหมพี่จะอยู่ห้องหนู
จะดีเหรอคะพี่ออนห้องหนูลงนะ
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E R T R T O R E R E R
เอาจริงไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาดู อันนี้มาขอบคุณทุกคนเขาเนี่ยจะไลฟ์ได้ไม่ไม่นานมากค่ะก็ขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงนะคะก็วันนี้เหนื่อยเหนื่อยมากแต่ว่าสนุกดีค่ะก็เหมือนประมาณว่าเอาจริงๆคือที่หนูไหวที่หนูไหวในวันนี้ก็เพราะว่าเพราะทุกคนจริงๆอ่ะเหมือนแบบเหมือนทุกคน cheer up ทำให้หนูมีกำลังใจก็เลยอยากจะมาขอบคุณนะคะก็มาแบบกองโจรเล็กน้อยก็ได้กินข้าวแล้วใช่ก็วันนี้ก็คือเกิดการคือหนูอาหารเป็นพิษใช่ไหมคะก็มีแบบออกทั้งบนและล่าง <laughs> จะพูดยังไงดีก็คือเหมือนก็อ่าหนูไม่คิดว่าหนูจะอาหารเป็นพิษแต่ก็เหมือนไปสักพักแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบไม่ใช่แล้วแล้วก็แบบมีวูบจริงๆแบบวูบไปเลยแล้วก็แบบกลัวว่าทุกคนจะตกใจก็เลยแบบรีบวูบแล้วก็รีบไปซ่อนด้านหลังนะคะแล้วก็แบบเออน้ำหูน้ำตาไหลค่ะนั่งดมยาดมแบบอือได้ตอนนี้ก็ขอขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มานั่งรอแบบปวดขากันไหมก็วันนี้พักผ่อน จริงๆวันนี้ก็ค่อนข้างหนักแต่ว่าก็ดีขึ้นแบบขึ้นเยอะมากๆแล้วค่ะจากตอนแรกคือแบบหนูรู้สึกว่าเหมือนหนูจะตายเหมือนหนูแบบเหมือนหนูแบบเห็นคือหนูเห็นแฟนคลับนะคะแต่มันเป็นภาพเบลอค่ะมันเหมือนแบบภาพเหมือนเช็ดกระจกไม่สะอาดอะแล้วมันจะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนไฟกำลังจะดับไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแอบกลัวจนร้องไห้คือมันจะไม่รู้ว่าแบบบางช็อตหนูจะรู้สึกว่าน้ำตารื้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แบบแอบกลัวเหมือนกันขอบคุณทุกคนที่มารอกันเอาจริงแอบขอบคุณแบบพี่สตาร์พี่กาดด้วยในในเลนเนี่ยคือเหมือนแบบดีมากแบบเออเขาเหนื่อยมากจริงๆเลยก็ขอขอเอาหนูอยู่เลนสิบสี่ใช่ไหมคะแล้วก็มันเกินไปเลนสามก็เลยขอขอโทษพี่ๆที่อาจจะทำให้เวลาพักผ่อนไม่พอหรือเปล่าหนูไม่รู้แต่ว่าต้องขอขอบคุณที่สำคัญขอขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยค่ะที่แบบมากันในวันนี้มากคือเอาจริงๆหนูแอบรู้สึกว่าพอเราไม่ได้เจอกันนานแล้วเรามาเจอกันอ่ะมันแอบมีความเขินอาย <laughs> มันไม่ได้เขินอายแต่มันมีความแบบกังวลเหมือนกันว่าแบบเราจะเหมือนเดิมหรือเปล่ามันมีความแบบความกังวลแล้วก็ความกลัวมากก็ขอขอบคุณทุกคนที่ทำให้ความกลัวนี้หายไปนะคะเออจริงๆไม่เจอกันนานหนูก็ไม่รู้สึกแบบไม่รู้ว่าเอ่อตอนนี้จะเหลือคนที่ตามหนูอยู่กี่คนอันนี้ก็พูดจริงๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอบขอบคุณที่ยังแบบยังติดตามกันอยู่แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้กันเสมอเมื่อยไหมเมื่อเมื่อตอนนี้ปวดปวดหลังหนูเชื่อว่าทุกคนน่าจะปวดหลังเลยใช่วันนี้สนุกมากขอบคุณมากหนูนอนก่อนกินข้าวกินข้าวแล้วก็ช่วงนี้จะนอนหอแบบยาวยันเสร็จแฟนมีตเลยค่ะประมาณนี้ก็ก็ต้องเอาเนโกะไปฝาก ไปฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็แอบจิกข้าวห่อกิน นี่ก็เป็นข้าวมื้อเย็น แล้วก็เพื่อนๆน่าจะเก็บของกันไปหมดแล้ว แต่ glitter จึ้งมากเลยอ่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะยังอยู่ถึงตอนห้าทุ่มนี้ พรุ่งนี้ไม่ได้หยุดเลยค่ะ พรุ่งนี้ซ้อม อืม เด็กๆ เอาจริงมีคน Squid Game เยอะมากด้วยจะอยู่กับออนตลอดไปไม่ว่าจะอยู่ในวงหรือไม่ ตามตลอดไปเรามากขอบคุณนะคะ เอาได้ตามเลยตามเลย ทักทายไหมทักทายเธอเป็นใครนะ
เป็นซันบยอกค่ะ
ซันซันบยอกใช่ไหมมันชื่อซันบยอกปะ
ใช่ คนที่เป็นสาวเกาหลีเหนือ พี่หยีเหมือนมาก
อะไรนะคะเหมือน
พี่หยีเหมือนคนนั้นอีกคนหนึ่งที่มาสอง
ใช่ปะ
ตอนหนึ่งแล้วก็ตุยเลย เหมือนมาก
ใครใครเหมือน
พี่หยีค่ะเดี๋ยวพี่หยีเดี๋ยวหนูเปิดรูปให้ดูเหมือนมาก
พี่หยีใช่ไหม เออไหนไหนไหนดูดู วันนี้น้องแบบน่ารักมากเอาจริงแอบรู้สึกว่าแฟนคลับอ่ะก็แต่งตัวเต็มกว่าเราอีกคือ
นี่ เหมือนคนนั้นนะที่แบบว่าเหมือนมากหนู
เฮ้ยเหมือนมากจริง
ซึ่ง
เหมือนมากค่ะใช่น้องๆน่ารักค่ะก็รู้สึกไม่ค่อยเหงานะคะเหมือนอยู่หอรู้ว่าไม่อยู่พี่มาอยู่หอถาวรดีไหมน้องแบบ
ได้นะคะ
ได้พี่จะไปอยู่ห้องหนู
มาคุย คุยกับพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธอยู่หอเหมือนกัน
จริงเหรอพี่จะอยู่ห้องหนู
จะดีแล้วค่ะพี่ออนห้องหนูลงนะ
ไม่หนูพี่ก็รกแต่ก็เก็บได้ <laughs> ใช่แล้วขอบคุณทุกคนในวันนี้ย่าเหมือนมาก วันนี้เหนื่อยมากไม่ได้เข้าห้องนวดเลยค่ะแต่ก็ดีค่ะก็มีคุยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ happy มากๆใช่แต่ว่าเออนั่นดิอยู่หอไม่ได้เพราะมีเนโกะพรุ่งนี้ก็ซ้อมซ้อมยาวค่ะซ้อมยาวแบบก็ไม่มีวันหยุดหนูไม่ได้หยุดเลยอาจจะพักผ่อนไม่พอด้วยทำให้วันนี้แบบอาการไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ขอบคุณที่เป็นห่วงมากๆค่ะก็ฝากพรุ่งนี้ด้วยพีวีปล่อยแล้วในวันพรุ่งนี้นะคะหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะก็ไปดูกันได้ แต่หนูหนูกลัวทุกคนจะเครียดอะแต่คือเนี่ยเครียดนำไปก่อนแล้วนะแต่คือกลัวทุกคนเครียดอย่าเครียดทุกคนอย่าเครียด บอกตัวเองคือทุกคนอะทุกคนในชาลาลายใช่ไหมเขาปล่อยเพลงกันไปหมดแล้วแล้วก็คือเหลือหนูใช่ป่ะแล้วหนูก็ถามความรู้สึกเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยทุกคนก็ตอบหมดเลยค่ะว่าพอถึงคิวที่ตัวเองที่ที่จะต้องออกอะเครียดคือแบบกดดันอะไรอย่างเงี้ยโอ้เลยยิ่งแบบพี่แก้วคนแรกแล้วก็ไล่ต่อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยหนูตอนแรกหนูก็เฉยๆนะตอนเนี้ยเครียดละเครียดละ <laughs> ตอนนี้เครียดละคืนนี้จะนอนหลับไหมนะหลับหนูว่าหลับอะเหนื่อยมากจริงๆไม่เครียดไม่เครียดก็ไม่เครียดหนูอยากให้ทุกคนเครียดจริงๆแบบเป็นกังวลมากแต่ขอบคุณที่แบบทำเพื่อหนูก็เรามาสู้กันสักตั้งดีกว่านะคะมาสู้สู้สักตั้งนะคะเราจะไม่ยอมแพ้ให้มันเราต้องสู้ให้ถึงที่สุดก่อนนะคะพรุ่งนี้คือโหดมากจริงๆคือหนูไปนั่งดูมาเหมือนกันแต่เป็นเหมือนเหมือนไรคือมันเป็นวันมงคลหรืออะไรอะหนูไม่ทราบเหมือนกันว่ามันแบบคืออะไรทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเป็นทุ่มครึ่งเป็นเวลา prime time นะของทุกคนแล้วคือมันเหมือนแบบ เชื่อว่าเทรนในวันพรุ่งนี้จะดูเดือดเลือดพล่านเอาจริงก็แอบกังวลเหมือนกันไม่รู้ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันพอออกคนสุดท้ายมันเครียดทุกคนมันเครียดเว้ยมันแบบ นั่นแหละค่ะแต่หนูว่าหนูนอนไม่ต้องห่วงหนูนอนแน่เพราะว่าหนูแบบเบลอมากแต่ว่าหนูวันนี้โดบยาไปเยอะมากเป็นยาแบบเหมือนทางพี่พยาบาลเขาจัดมาให้คือตอนแรกเขาจะเอาเปมาให้หนูนอนแล้วแบบ ไปห้องพักแล้วเพราะมันสุดแบบสุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าฝากไปดูใน YouTube เนี่ยค่ะตอน premiere ก็คือกดเข้าไปดูทุกการกดเข้าไปดูจะเหมือนเป็นการเพิ่มยอดวิวมั้งคือหนูไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าพี่อ่าช่วง premiere หรือช่วงที่รอก็สำคัญมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณประมาณนี้จากที่แบบเขาก็บอกมาว่าแบบช่วง premiere แบบสำคัญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเจเขาบอกว่าเนี่ยอ๋อต้องแบบเชิญชวนแฟนคลับอะไรให้มาดู premiere เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ลองดูเอาจริงแต่ก็ปล่อยใจจอยๆอ่ะทุกคนจริงๆเพราะว่าก็บอกก่อนเพลงนี้ว่าก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่าแต่ว่าหนูชอบ <laughs> คือว่าคือคือหนูก็แอบแบบกลัวอะไรเงี้ยแต่พรุ่งนี้ก็จะเหมาะคนทุกเพศทุกวัยนะคะก็ใครที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้แต่ว่าจะเป็นอะไรที่มันแบบกระทบเข้ามาในชีวิตอะไรก็ก็ลองดูคือตอนแรกพี่ staff ของของ บี เอ็น เค ก็ถามแล้วว่าแบบเออจะเลื่อนไปไหมเพราะว่าทาง Facebook ก็ยังโพสต์ไม่ได้คือ Facebook มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกเออแต่แฟนคลับเขาก็รอคอยนะคะเขาแต่ว่า YouTube ก็ยังเล่นได้นี่อะไรเงี้ยถ้าถ้า YouTube ยังเล่นไม่ได้ก็ค่อยว่ากันหวังว่าพรุ่งนี้จะทุกคนปล่อยจอยแต่ว่าบอกเลยว่าห้าคนห้าสไตล์จริงๆค่ะก็มาขายของเพียงเท่านี้และจะลาจากไปแล้วไปแล้วค่ะขอบคุณทุกคนนะคะบายยอค่ะ Love you.
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย ไอ แอม โฟร์ตี้เอท Application สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน